Honda City Hatchback RS แวะเข้ามาจัดเต็มกับทางร้านทั้งชุดเครื่องเสียง และฟิล์มใสกันรอยทั้งคัน เริ่มจากงาน damp ประตู ติดตั้งแผ่น damp Harmotech คู่กับชุดลำโพง
1 ชั้น
Focal ES 165 KE
และ
hub ลิงที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวลำโพงได้อย่างยาวนาน spacer อลูมิเนียม
กันน้ำ พร้อม ตรงรุ่น
Harmotech เพิ่มความนิ่งให้กับเสียงเพลงได้อย่างดีเยี่ยม
สำหรับเสียงแหลม
เลือกใช้ tweeter
Focal ES
165 KE
ที่ติด
ตั้งแทนลำโพงเดิมได้ทันที
เสียงใส
รายละเอียดครบ ขับเคลื่อนพลังเสียงด้วย DSP Amp XCELSUS
DSP X
QA
4
880 ตั้งตำแหน่งใต้เบาะหน้า
ติด พร้อมครอบแอม
ปกป้องชุดสายไฟความเรียบร้อยและปลอดภัยสูงชุดสายลำโพง
เพื่อ สุด
Chernoff Supreme ด้วยแจ็คเก็ตป้องกันสายทั้งเส้น mark ตำแหน่งสายทุกจุดด้านหน้าห้องเครื่องใช้ชุดฟิวส์
หุ้ม พร้อม จุด ใช้
Harmotech ทองเหลืองแท้ชุบทอง
เทค
24K เข้า 1 ออก
เข้า
2 พร้อมฐานขายืดอลูมิเนียมอะคริลิกเจาะ
พร้อม และ
bushing สายอย่างประณีต
ล็อก แข็งแรง
และสวยงามระบบความบันเทิงครบครันด้วยหน้าจอ Alpine Android
ระบบ เอา รุ่นท็อป
RAM 8 ROM 256 GB รองรับการใช้งานทั้ง
ไบ
YouTube
Google Map
FM Radio และยังเชื่อมต่อกล้องรอบคัน 360 องศาสั่งงานง่ายคมชัดทุกมุมมองเต็มมิติเสียงด้วยหลุมยางอะไหล่ 11 นิ้วตั้งแนบเนียนยังใช้ยางอะไหล่เดิมได้ปกติพร้อม
และ 3 ทัช ภาพสวย เติม ซับ เอาเว็บ ติด โดย พร้อม
damp หลุมยางอะไหล่ 1 ชั้น
ฮาโมเทค
และยังคงใช้โฟมของท้ายรถได้ครบถ้วนและมีตัวปรับความดังด้านหน้าฝั่งคนขับอยากได้เบสแน่นหรือเบสกำลังดีปรับได้อิสระตามใจชอบท้ายด้วยการเคลือบ
เก็บ และ ซับ อยาก หรือ หมุน ปิด
3 ขั้นตอน
ออปติโคด
และติดตั้งฟิล์มใสกันรอยตรงรุ่นจุดแม่นยำซอฟต์แวร์เฉพาะรุ่นก่อนส่งมอบรถที่ทั้งสวยงามเงางาม
ทุก ด้วย รุ่น เงา
และพร้อมใช้งานสมบูรณ์แบบ